เฮ้ย สเปคนี้เราเนี่ยนะ ถ้าถามตรงๆนะครับ เครื่องนี้นี่ไม่เคย test มาก่อนเลยนะ CPU ครับ Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ หก core สิบสอง thread Turbo ตรงนี้เนี่ยนะ ซัดไป สี่จุดหนึ่ง แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ย เป็น rtx สามศูนย์หกศูนย์ ตัวประหยัดคือแรมแปด สามศูนย์หกศูนย์ เห็นไหมแรมแปด กิก จี ดี อาร์ หก ดังนั้นเครื่องนี้ สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ตีทั้ง สองหมื่นถ้วนแล้วกันแม่ ราคานี้รับเองสี่สาขานครนายกรามอินทราบางพลัดเดอะโฟร์แม่คุณเสือครับ ไม่คุ้มไม่จะไปไหนแล้วครับงบ สองหมื่น ก็ต้องดูสเปคนี้หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมแรกกันครับ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ครับ ปรับสุด Extreme นะ และเปิด ดี แอล เอส เอส ที่ balance โอ้โหแล้ว CPU หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง แม่ เก้าสิบเอ็ด เฟรม เก้าสิบสี่ เฟรม เก้าสิบ เฟรม นี่คือ Warzone นะเว้ย เฮ้ย เนี่ย Warzone นะครับ มันตายไปแล้ว โอ้โห ขอ save ไม่ไหวฮะ คราวนี้เราดูกันต่อครับที่ Hogwarts Legacy ครับ Full เอช ดี ครับ เปิด ดี แอล เอส เอส Balance ปรับภาพเป็น High ปิด Ray แต่บางทีก็สุดแล้วฮะตอนนี้ก็เริ่มสุดแล้ว frame rate ก็เด้งประมาณ เจ็ดสิบ เฟรม อุณหภูมิการ์ดจอเย็นเจี๊ยบเลยฮะ สี่สิบเก้า องศาทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรมการ์ดจอกิน หกจุดห้า นะครับ แรมเครื่องกิน สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ CPU นั้น ห้าสิบ สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้ว frame rate ก็จะประมาณนี้นะครับ สี่สิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรมตรงนี้ ผมถือว่ารับได้นะ ถ้าใครต้องการปรับ High ฮะ แล้วจะปรับ Medium นี่จะปรับกลางก็จะปรับไปเถอะครับแม่ต่อไปครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ดครับท่านผู้ชมฮะ Full เอช ดี ครับ Texture Quality เป็น Medium ครับ เปิด ดี แอล เอส ที่ Balance On หมดแล้วทุกอย่างโอ้โห ไอเสือ ดี อาร์ มาโอ้โห แล้ว Full เอช ดี ทุกอย่างปรับ High หมดเลย โอ้โห แล้วเสือเล่นอย่างนี้แล้ว สองหมื่น แล้วทำได้ขนาดนี้ก็จบแล้วปะวะ เห็นว่า frame rate ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมแต่มันก็โอเคหรือเปล่าฮะ ไม่สูงแต่ไม่ต่ำนะครับ โอ้โห แล้วปรับ High หมดด้วยฮะ แล้วต่อไปครับ Forza Horizon ห้า ครับ Full เอช ดี แล้วปรับเป็น Ultra เห็นไหม เราก็ยังคงเห็นการ์ดจอวิ่งค่อยๆค่อนข้างที่จะใกล้ๆร้อยได้คือ เก้าสิบหก แปดสิบเก้า มันแล้วแต่เกมนะครับท่านผู้ชมครับร้อยเฟรมนี่ก็โอเคนะ ประมาณละประมาณนี้เห็นไหมนี่คือ Forza Horizon ห้า นะครับ อุ้ย เล่นได้อยู่แล้ว Marvel Spider-Man จะเป็นยังไงครับนี่ปรับ Very High นะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แล้วเปิด ดี แอล เอส เอส Balance frame rate เพิ่มขึ้นเป็น สิบ กว่าโอ้ยเยอะเนี่ย frame rate เพิ่มขึ้น ยี่สิบ เฟรมครับถ้าคุณปิด Ray ครับ ถ้าคุณปิด Ray นะ frame rate อยู่แถว แปดสิบ เฟรมนี่ลื่นกว่าเดิมอีกปกติก็ลื่นแล้วลื่นกว่าเดิมอีกชิบหายลื่นกว่าเดิมจริงๆนะครับเฮ้ย เอาดี แปดสิบ เจ็ดสิบสี่ อย่าลืมในเครื่องนี้ สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ แล้ว สองหมื่น เล่นในขนาดนี้ก็ไม่ได้แย่หรือเปล่าครับ มา God of War ครับไปดูกันนะ God of War ปรับสุด Ultra Full เอช ดี ดี แอล เอส Balance เหมือนเดิมครับคุณเสือครับแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองแล้วการ์ดจอวิ่งร้อยอยู่แล้ว แล้ว frame rate กดไป เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรม นี่คือเล่นได้เลยนะครับแม่คุณเสือดูดิฮะ เจ็ดสิบสี่ เฟรมครับ God of War ปรับ Ultra ครับที่ Full เอช ดี ถือว่าผมว่ามันก็จบหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไป Apex Legends ก่อนครับ Full เอช ดี ครับ ปรับสุดครับโอ้ย frame rate ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมคุณเสือนะ หนึ่งร้อยสิบห้า เฟรม หนึ่งร้อยสิบ เฟรม Full เอช ดี ปรับสุดครับ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ลองให้ดูเฉยๆครับ นี่คือ Apex Legends ครับ โอ้ย เล่นได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ พับจี ครับ Player Unknown Battleground ครับ Full เอช ดี ครับอุ้ย Ultra หมดเลยเหรอ frame rate ตอนนี้ฮะ แม่คุณเสือ Full เอช ดี Ultra ครับ เจ็ด เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมนี่ก็แม่ ยิ้มแปรแวแล้วหรือเปล่าฮะ ยิ้มแล้วนะครับผมไม่ผมผมอมยิ้มยิ้มมุมปากแล้วนะครับ อุ้ย ตายไปดิเสือโอ้แม่ตายไปแล้วหนึ่งตัวแล้ว Full เอช ดี Ultra แม่คานยังหมาตาย ตายไป Valorant ครับ Valorant Valorant ดีกว่า High ปรับสูงนะ ปรับ High นะ Full เอช ดี ครับ นี่ครับ เนี่ยคือ Full เอช ดี ปรับสุดนะครับ ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แปดเจ็ดร้อยแปดห้าร้อยแปดสิบร้อยแปดเอ็ดร้อยเจ็ดหกร้อยเก้าคือด้วยความที่ CPU มันแบบมันไม่ค่อยสูงไง ก็ตามนี้อาจจะเป็น สองร้อย กว่าได้บ้างนะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยผมมองว่าอยู่อยู่ที่โอเคนะ happy นะครับ เหลืออะไร Red Dead นะ Red Dead เหลือ Red Dead เกมหนึ่ง Full เอช ดี Texture Ultra ครับแหม Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ดี แอล เอส เป็น Balance ครับ แปดสิบห้า เฟรมครับ แปดสิบห้า เฟรม แปดสิบหก เฟรมครับ ดูดิ เล่นได้อยู่แล้วฮะร้อยเปอร์แปดโอ้โห Full เอช ดี อะเก้าสิบ เฟรมนี่แรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะคุณเสือนะครับ CPU ครับ Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ตัวนี้ หก core สิบสอง thread Turbo ตรงนี้เนี่ยนะ ซัดไป สี่จุดหนึ่ง การ์ดจอจะเป็น Mali ฮะ GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ เห็นไหม นี่เป็น rtx สามศูนย์หกศูนย์ และ RAM แปด กิก จี ดี อาร์ นี่ RAM Corsair นะครับ สิบหก กิกจาก Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ สิบหก กิกมา สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ Storage เป็นตัวเริ่มต้นจาก Lexar เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก Read Speed ตัวนี้ สามพันห้าร้อย เมกประกัน ห้า ปีจาก Lexar Motherboard จะเป็น ASUS Prime เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค อันนี้ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้เสมอ Power Supply ครับ นี่คือ Power Supply หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ไว้นะครับ โอเค เคส Neolution e-sport Vega Lite นี่คือเคสเริ่มต้นและคุณสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ไปดู CPU Z กันดีกว่า Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ หก core สิบสอง thread Cache แปด เมก สี่จุดหนึ่ง GHz Turbo ครับ Mainboard ASUS Prime เอ สามสองศูนย์ เอ็ม เค Memory ครับ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ การ์ดจอครับ เป็น rtx สามศูนย์หกศูนย์ ครับ ตัว RAM แปด กิก จี ดี อาร์ หก ครับ จาก Samsung หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต CUDA Core ครับ สามห้าแปดสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต Bandwidth สองร้อยสี่สิบ กิก ดังนั้นก็เล่นได้ตามนี้แหละนะครับ น่าจะครบทั้งหมดครับ ประมาณนี้ ถ้าถ้ามีงบมากกว่านี้นะ เสือนะ ก็ขยับสเปคไปขยับทุกอย่างไปได้หมดครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีงบเท่านี้ก็จัดได้เลยถ้า สองหมื่น เนี่ย ผมพูดได้เลยว่าเครื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่คุ้มค่าเว้ย เอาจริงเมื่อเทียบกับราคานะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU กับเครื่องนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม สาม ปี วันนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ